สวัสดีค่ะ วันที่ 3 เมษายน พ.ศ. 2567 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ตอนนี้ป้าตากับคุณลุงแดงก็กำลังเดินทางกลับ จากชลบุรีนะคะ
ว่า
พรุ่งนี้ชีวิตก็จะเข้าสู่ปกติแล้ว ไปเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้น้องอิ่มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ วันนี้ ก็เป็นวันแรกที่เราเดินทางกลับ บ้านเรา หลังจากที่เราไปอยู่ที่ชลบุรี แล้วก็ เมื่อวานน้องอิ่มก็ทำโอวันแรกเลยนะคะ กลับบ้าน 2 ทุ่ม แม่ก็เตรียมทุกอย่างไว้แล้ว บอกเธอแล้วว่า ทำอะไร ซักผงซักผ้าตั้งตารางเวลาไว้ อาหารเช้าของเธอก็จะเป็นไข่ต้มกับข้าวโพด ข้าวโพดก็2 ชิ้น ไข่ต้มก็1 ลูก ตอนเช้ามีนม ก็ให้ ทำหน้าที่ของพ่อของแม่นะ และนี่กลับไปเสร็จก็ต้องไป จัดบ้านด้วย ใช่ไหมครับลุงแดง
ใช่
หลังจากทิ้งบ้านมา เป็นอาทิตย์เลยนะ ตั้งแต่วันที่
หลายวัน
27 นะ
ลำบากร่างไม้ตายหมด
27 28 29 30 31 1 2 3 อาทิตย์หนึ่งพอดีเลยนะ
ใช่
อาทิตย์หนึ่งก็ตรงกับที่ลาพระคุณเจ้าทั้งหลายว่า ลาพระคุณเจ้าอาทิตย์หนึ่งแล้วก็บอกหมอเบิ้มอาทิตย์หนึ่ง
อ่า
บอก
ตรงเลย
คุณลุงแดงเนี่ยเขาจะทานนมเนี่ยเขาก็จะไม่บอกเพราะเขาจะคิดว่าเขาเป็นคนเก่ง แล้วก็เลยบอกว่า ครบและ1 อาทิตย์ แล้วทีนี้ว่าถ้าว่าอะ อะไรกันแน่คะคุณ
จิบน้ำลงมา
นี่มันนม
อ่า
ก็บอกว่า วันเสาร์ นะ วันเสาร์ตอน ทาน้ำมันเสร็จแล้วอะเนาะก็มา
ชลบุรี
ชลบุรี แล้วก็วันอาทิตย์ บ่ายๆก็ กลับบ้านกัน2 คนตายาย ก็แค่นี้ ก็ถือซะว่าวันเสาร์มากินข้าวกับลูกนะ ลูกคนไหนที่ยังไม่มีครอบครัวเนี่ย ก็จะได้รับความห่วงใย จากพ่อจากแม่มากหน่อย สำหรับคนที่เขามีครอบครัวแล้วอ่ะ
ก็ค่อย
เขาก็จะต้องบินสู่โลกกว้าง
ครอบครัวก็
บินสู่โลกกว้าง ไปเรียนรู้ โลกกว้างด้วยตัวเอง เพราะแต่ละคน เลือกกรรมของตัวเขาเรียกว่าเพราะแต่ละคนมีวิบากกรรมมาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าเนี่ยณตอนนี้ ทั้งคุณลุงแดงทั้งป้าตาเนี่ย ก็ได้เพียงแค่รับรู้รับฟังแต่ไม่ขอออกความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้น เพราะเราไม่รู้ว่าความคิดเห็นของเราเนี่ย มันจะไปขัด ต่อชีวิตของใครหรือเปล่าใช่ไหมเราไม่ออกความคิดเห็นเลยดีกว่า คือได้แต่ฟังแล้วก็อธิบายเหตุอธิบายผล ไอ้แค่นั้นเองแต่ถามว่าจะให้เรามาตัดสินชะตาชีวิตให้ใครเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ อันนี้ก็เหลืออีก22นาทีก็จะถึงบ้านแล้วนะคะเราใช้เส้นทางอะไรนะคุณลุงแดง
มันบึงแกรง
บ้านบึงแกรงนะคะออกจากพนัสนิคมมา คือคอนโดของน้องอิ่มเนี่ยจะอยู่ในระหว่าง ติดอะไรนะ ติดทางด่วน เขาเรียกอะไรทางมอเตอร์เวย์
หมายเลข7
หมายเลข7แต่เราไม่ใช้ทางนั้นเราไม่อยากเสียเงิน50 บาท เราก็เลยมาออกแยกบ้านบึง แล้วก็วิ่งสายนี้
รถไม่ค่อยมีด้วย
จะติดอยู่ประมาณช่วงพนัสนิคมบ้านบึงนะเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ คน เร่งรีบไปทำงานโอ้บอกตรงๆเลยว่าคนทำงานเยอะมาก
ทำงาน
เอาละเดี๋ยวป้าตาให้ดูเส้นทางดีกว่า บ้านค่ายอีก32 กิโล อันนี้เส้นทางไหนคะคุณลุงแดง
วังจันทร์
วังจันทร์
บ้านค่ายวังจันทร์
บางบุตรนะ
บาง บุตรคือเป็นตำบลอำเภอตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่าย
จริงๆแล้วก็ชั่วโมงนิดเดียวเนี่ยนะจากที่พักน้องอิ่มมาที่เนี่ย1 ชั่วโมง 11 นาที
ชั่วโมงนิด
ชั่วโมงนิด
ถ้ารถไม่ติดนะ
100 กว่ากิโลก็เหมือนกันเราวิ่งไปบ้านหมอไปกลับ
ใช่
ยัง คุณลุงแดงเมื่อยไหม
ยังไม่เมื่อย
วันนี้ก็มีคนโทรศัพท์มาถามป้าตากับคุณลุงแดงไม่สบายหรือเปล่า ก็เลยบอกเพราะว่าบางคนเขาไม่มีเฟซไงเขามีแต่ไลน์ มีไลน์ตอนเช้าๆป้าตาก็จะส่ง ทำบุญตอนเช้าไปให้ตอนเช้าๆ ก็เลยบอกเห็นเงียบไปก็เลยบอกว่า ทำหน้าที่แม่ ไปดูน้องอิ่มดูแลน้องอิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ก็เข้าสู่ ปกติแล้ว เมื่อกี้ข้างทางมีรถแบบนี้นะคะตกอยู่
ใช่
คงจะหลับในอะนะ
คงจะกลับ
หรือไม่
ทำงาน
ก็ยางระเบิด
ไม่ได้พักผ่อน
แต่เมื่อวานน้องอิ่มทำโอนี่เขาก็มีอาหารเลี้ยงนะ
โอ้เรียกไก่ KFC เลยนะ
ไก่ KFC คือน้องอิ่มเป็นล่ามนะคะ ก็ต้อง แปล จีนเป็นอังกฤษ แปลอังกฤษเป็นจีน แปลจีนเป็นไทย
เป็นไทย แปลไทยเป็นจีน
ก็ เนี่ยก็จะอยู่แบบเนี้ยเป็นไทย
แล้วก็แปลอังกฤษเป็นจีนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีอยู่สามภาษาที่น้องอิ่มจะต้องทำคือ อังกฤษ
จีนไทย
จีนไทย ที่ต้องแปลเพราะว่า เป็นล่าม แต่ก็จะโชคดี กว่าคนอื่นตรงที่ว่าที่นี่ใช้จีนตัวเต็ม
อ่า
แต่
คนที่เรียนจีนมาโดยตรงเลยเข้าไปจีน
เขา
จีน
บางทีเขาต้องถาม
ไอ้
น้องอิ่มว่าพี่อันนี้เขียนอย่างนี้เป็นยังไงถูกไหมผมไม่เข้าใจเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอก
มันถามไปช่วงนึงเลยว่า
ก็ น้องอิ่มก็เลยบอกว่า คือมันก็โชคดีอ่ะ แล้วก็เมื่อวานเขาพาไป แนะนำตัวกับ CEO แล้ว ก็เลยบอกว่าเนี่ย มาจากซือต้า โอ้โห
โอ้
เขาก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเลย ก็ต้องขอขอบคุณนะ มหาวิทยาลัยซือต้านะ ที่เปิดโอกาสให้ลูกเราได้ไปเรียน
ไม่ผมว่าซื้อตาเขาเหมือนกับจุฬาธรรมศาสตร์เราใช่ไหม
แล้วก็ ขอบคุณ คนไต้หวัน แล้วก็ประเทศไต้หวันที่ให้โอกาส ลูกเราได้ทำงาน ก็เลยบอก แต่เขาก็เลยบอกว่า คนที่ออกจากที่นี่ไปแล้วแต่ละคนน่ะ ไปเจริญในหน้าที่การงานที่ดียิ่งขึ้นเลยนะ เขาบอกว่าออกจากนี่ไปเงินเดือนสูงทุกคนเลยนะ ก็เพราะว่า
อ่า
คือเก่งอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
เขาบอกเก่งเลย เขาการันตีเลยนะ หัวหน้าน้องอิ่มเขาการันตีเลยว่า คุณออกจากที่นี่ไปคุณจะเก่งทันทีเลย แล้วก็เลยบอก ก็แค่ลูกไปทำงาน3 วันเรายังรู้เลยความรู้สึก <laughs> ลูกเราเก่งขึ้นนะ
อ่า
ออกใหม่ๆก็จะงงหน่อย
ขณะคนที่ทำงานก่อนเดือนหนึ่งเนี่ยเรามาถามภาษาอังกฤษภาษาจีนเขาเนี่ยแต่ก็แสดงว่า ก็ยังงงๆอยู่ว่าทำไม
ใช่
เขาอยู่ตั้งเดือนหนึ่งแล้วยังมาถามไม่อิ่มเลย
เพราะว่า
เขาไม่เรียนตรงๆนะ
แล้วบางคนน่ะเอกจีนเลยนะ
อ่า
เอกจีนเลยอ่ะ
จบ แต่ในประเทศไทยนี่ไง
ใช่
เรียนเอกจีน
ส่วนบอสของน้องอิ่มเนี่ยเขาเรียนประเทศไทยมา13 ปีนะ เรียนมหาลัยที่ไทย13 ปีเรียนอยู่เมืองไทยอ่ะ13 ปี ก็เลยบอก
แล้ว ไม่ได้ช่วงโควิดไง
ก็เลยตั้งแต่นั้นก็อยู่ยาวมาเลย ตอนแรกก็มาเรียนก็แล้วเขาก็เลยจะเล่าว่าเนี่ยเขาก็ไต่เต้ามาจากพนักงานน่ะจนแต่เขาเป็นคนไต้หวันเป็นคนไต้หวัน ไต้หวันเกาหลี เขาก็จะพูดเกาหลีได้ด้วย แล้วก็เลยบอก เห็นไหมคะเส้นทางที่ป้าตาอยากให้ทุกท่านเห็นเลยเนี่ย เส้นทางตรงเนี้ย สวยงามมากเลย เป็นเส้นทางอีกเส้นหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้เห็น สายวังจัน วังจันบางบุตร วังจัน บางบุตร
ระวังจันทร์ ระวังค่า
อำเภอวังจันทร์ติดกับเชื่อมกับอำเภอบ้านค่าย
มัน ซึ่งอยู่ใน
ลืมไปเลย อันนี้คือวัดเนินสว่างนะคะ เอาละค่ะ ก็พบกัน พอหอมปากหอมคอนะคะ ป้าตากับคุณลุงแดงสบายดีนะคะ ช่วงนี้ก็ปฏิบัตินะคะปฏิบัติ หน้าที่ทางโลก แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มหน้าที่ทางธรรมและ อย่าลืมรักเราสองคน กดไลค์กดติดตามเราสองคนด้วยนะคะเส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ